สวัสดีจ้า สวัสดีสายๆของวันอาทิตย์เนาะจ้าพี่น้อง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะจ้า หลังจากที่บ่ได้พ้อพี่พ้อน้องมาโดนเนาะจ้า ช่วงนี้มีภารกิจหลายอย่างเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือโอกาสดีเนาะจ้า ได้มาพ้อพี่พ้อน้องเนาะจ้า ผักยามหนาวมาอีกแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นออเดอร์ที่สองของมื้อแล้วเนาะจ้า รอบเช้าเราก็เก็บขายส่งลูกค้าตลาดไปแล้วเนาะจ้า อันบัดนี้รอบสายเราก็สิมาเก็บอันส่งอีกรอบนึงเนาะจ้าพี่น้อง ออเดอร์ผักชีลาวสามร้อยบาทเนาะจ้า กับออเดอร์ผักขึ้นฉ่ายร้อยหนึ่งเนาะจ้า ผักชีลาวเราก็ใช้วิธีการนั่นคือจั่งเก่าล่ะจ้าพี่น้อง หลกหย่อนเอาเป็นต้นออกมาแบบนี้เนาะจ้า หย่อนออกมาแล้วก็สิมามัดเป็นกำเนาะจ้าพี่น้อง มัดเป็นกำ กำใหญ่ๆ กำละสิบบาทคือเก่าล่ะจ้า ครบตามมันออเดอร์ ครบตามจำนวนก็สิเอาไปล้างเนาะจ้าพี่น้อง วิธีการลกก็แบบนี้เนาะจ้า เพื่อที่สิปลูกครั้งเดียวขายได้โดนๆเนาะจ้าพี่น้อง หย่อนลกเอาต้นใหญ่มันขายก่อนเนาะจ้า ต้นน้อยเราก็ไว้ถ้าขายทีหลังเนาะจ้า ต้นใดงามต้นใดใหญ่ก็เอาไปขายก่อนจ้า มัดละสิบบาทจ้าพี่น้อง มัดหนึ่งก็สิประมาณนี้เนาะจ้า เฮาสิใช้วิธีการมัดอันก่อนล้างเนาะจ้าพี่น้อง สิเอาเท่าใดก็ลกตามจำนวนไปเนาะจ้า มื้อนี้ลกสามสิบมัดจ้าพี่น้องนี่ มัดละสิบบาทเนาะจ้า ประมาณนี้เลยจ้าพี่น้อง มัดใหญ่ๆเนาะจ้า ลกเสร็จแล้วบัดนี้ก็สิเอาไปล้างจ้าพี่น้อง วิธีการล้างก็สิมาแกะยางล้างเทื่อละมัดแบบนี้เนาะจ้า ท่าน้ำล้างผักกะหม่องเก่าละจ้าพี่น้อง สระหน่วยเก่าเฮานี่เนาะจ้า สระใหญ่หน่วยเก่านี่ละจ้านี่ หลังจากนี้ก็สิได้มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆอยู่เนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะจ้า เข้าหน้าหนาวหน้าปลูกผักแล้วเนาะจ้า หลังจากที่ห่างหายไปโดนเนาะจ้าพี่น้อง แต่จริงๆก็เริ่มปลูกได้ประมาณเดือนกว่าแล้วล่ะจ้า แต่ว่าด้วยภารกิจหลายๆอย่างเนาะจ้า ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้า บัดนี้ล้างผักชีลาวเสร็จ เฮาก็สิไปเก็บผักขึ้นฉ่ายเนาะจ้าพี่น้อง ออเดอร์รอบสองเนาะจ้า ผักชีลาวสามร้อยบาท ผักอันขึ้นฉ่ายร้อยบาทเนาะจ้าพี่น้อง ล้างผักชีลาวเสร็จแล้วบัดนี้ก็สิมาเก็บผักขึ้นฉ่ายเนาะจ้า ผักขึ้นฉ่ายสองหนานยาวๆเนาะจ้า ลกขายไปเกินครึ่งแล้วล่ะจ้าพี่น้อง หนานที่เก็บอยู่ตอนนี้เป็นหนานที่ย้ายต้นกล้าเนาะจ้า ส่วนหนานที่อยู่ข้างๆเป็นหนานที่หว่านเมล็ดเนาะจ้าพี่น้อง เก็บแล้วก็สิเอาลงไปล้างเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิเตรียมตัวไปส่งตลาดเนาะจ้า หนานที่ย้ายกล้านี่ก็คือเก็บเป็นหน้าไปเลยเนาะจ้าพี่น้อง เก็บเสร็จแล้วเฮาก็สิหอบลงไปล้างเนาะจ้าบัดนี้ นี่เนาะจ้า ต้นงามๆแบบนี้เลยจ้า ผักขึ้นฉ่ายต้นกำลังอั่นพอขายเนาะจ้า กำลังงาม วิธีการเฮาก็เก็บแบบนี้ละจ้า เก็บเป็นหน้าเป็นแถวเป็นแนวไปเนาะจ้า ถ้าเป็นหนานที่เฮาหว่านเมล็ดนี่ เฮาสิเลือกเก็บแต่ต้นใหญ่เนาะจ้า เสร็จเรียบร้อยจ้าพี่น้อง เอามาล้างเนาะจ้า คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปพ้อกันสั้นๆเนาะจ้าพี่น้อง จั่งใดก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีจ้า